เหล่ากาชาดจังหวัดตากจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีค่ะ
ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตาก อำเภอเมืองเหล่ากาชาดจังหวัดตากร่วมกับโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สถานีกาชาดเทพรัตน์ที่ 13 และภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 8 จังหวัดนครสวรรค์ จัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี โดยมีนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วย นางสาลิสาพิรมรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตาก นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นางจรูญลักษณ์โชติมานนท์รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก ปลัดจังหวัดตาก สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดตากและประชาชนทั่วไปผู้ใจบุญมีจิตเป็นกุศล ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดตากมีความประสงค์จัดหาโลหิต เพื่อสำรองไว้ใช้ในการช่วยชีวิตผู้ประสบภัย และผู้ป่วยยามฉุกเฉิน โดยได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โรงพยาบาลค่ายวชิระปราการ สถานีกาชาดเทพรัตน์ที่ 13 ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 8 นครสวรรค์ และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง โดยภายในบริเวณการจัดกิจกรรม มีสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดตากและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง คอยให้การต้อนรับ พร้อมให้คำแนะนำแก่ผู้ที่มาร่วมบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะ ซึ่งมีผู้ที่ให้ความสนใจจำนวนมาก โดยมียอดผู้มาลงทะเบียนจำนวน 120 ราย ได้โลหิตจำนวน 63 ราย 22,050 ซีซี มีผู้บริจาคไม่ผ่านจำนวน 57 ราย มีผู้บริจาคดวงตา 7 ราย และบริจาคอวัยวะ 4 ราย นอกจากนี้ สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดตากร่วมกับบริษัทแม่สอดพลังงานสะอาดจำกัด ได้นำแอลกอฮอล์จำนวน 5 แกลลอนรวม 100 ลิตร มามอบให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดตาก เพื่อนำไปใช้ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 พร้อมนำเจ้าหน้าที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดตาก มาร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้ด้วย โอกาสนี้เหล่ากาชาดจังหวัดตากจึงขอเชิญชวนส่วนราชการ และผู้มีจิตกุศลร่วมบริจาคโลหิต เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาการขาดแคลนโลหิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งสามารถติดต่อบริจาคโลหิตได้ที่ หน่วยงานรับบริจาคได้แก่สถานีกาชาดเทพรัตน์จังหวัดตากหมายเลขโทรศัพท์ 055-514-061 ธนาคารเลือดโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตึกผู้ป่วยนอกชั้น 4 หมายเลขโทรศัพท์ 055-511-024 ต่อ 1082 หรือธนาคารเลือดโรงพยาบาลแม่สอดชั้น 2 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาหมายเลขโทรศัพท์ 5 531 229 055 531 990 ต่อ 1532 และ 1376 หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เหล่ากาชาดจังหวัดตากหมายเลขโทรศัพท์ 055 511 011